เสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนากลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ วอนทางรัฐบาลทบทวนโครงการไร่ละ 1,000 บาท และให้เพิ่มเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ไม่เกิน 20 ไร่ และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของต้นทุนด้านการผลิต ซึ่งไร่ละ 1,000 บาท อาจจะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 ติดตามเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันก่อนเลยค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะเดือดร้อนนะครับมากๆนะครับลงพื้นที่ตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับบ่นกันมากสมัยก่อนเนี่ยช่วง4ปีสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับก็จะได้โครงการประกันรายได้ 10,000 บาท 10,000 บาทหมายความว่าเราไม่ได้ประกันราคาไม่ได้ไปแทรกแซงกลไกราคาข้าวในตลาดแต่ว่าเราใช้โครงการประกันรายได้หมายความว่า 10,000 บาทเนี่ยถ้าขายข้าวได้เกวียนละ 7,000 ก็ไปรับกับรัฐบาลผ่านธ.ก.ส.เนี่ย 3,000 นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ข้าวเนี่ยราคาเกวียนหนึ่งเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทเองนะฮะท่านประธาน แล้วถามว่าไอ้ 4,000 กว่าเนี่ยไปรับกับใคร เกษตรกรไม่มี รายได้เพิ่มเติมเลยเพราะว่าโครงการประกันรายได้เนี่ยไม่มีในสมัยนี้นะครับที่รัฐบาลเราไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะไปช่วยเกษตรกรชาวนาฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขายข้าวด้วยเกวียนละ 5,000 กว่าบาทพี่น้องเกษตรกรเนี่ยตอนนี้ได้บ่นกันมากเลยต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นไม่ว่าปุ๋ยยาค่าแรงแต่ว่าราคาข้าวเนี่ย ได้ 5,000 กว่า 6,000 นะครับบางรายเนี่ยบอกผมว่าได้ 5,100 5,200 ก็มีตอนนี้เนี่ยถามว่าเศรษฐกิจมันแย่เพราะอะไรครับท่านประธานเศรษฐกิจมันแย่เพราะว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่มีเงิน แล้วถามว่าแล้วเราจะทำให้เศรษฐกิจดีได้ยังไงกระทรวงเกษตรเพื่อมาอุดหนุนราคาข้าวนะครับช่วยปัจจัยการผลิตเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยอีกเกวียนหนึ่งเนี่ยอีก 1,000 2,000 ได้ไหมรวมกับที่ประกาศไปเมื่อ 2-3 วันนี้ นะครับอีก 1,000 เนี่ย รวมกันได้สัก 2,000 3,000 ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยชาวนาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้